ลูกบาสมีทั้งหมด 5 ลูก คะแนนเต็ม 5 คะแนน เขาบอกว่ายากมากไม่มีใครสามารถทำคะแนนเต็ม 5 คะแนนได้ มีแต่เทพเท่านั้นแหละที่จะทำได้ มาครับทุกคนทดสอบวิชาคณิตศาสตร์กับความแม่น มีลูกบาสทั้งหมด 5 ลูก เราต้องชูดบาสให้ลงกับคำตอบที่ถูกต้อง มาดูกันว่าพี่จะได้ทั้งหมดกี่คะแนน ทุกคนคิดว่าพี่จะได้กี่คะแนนครับทุกคน ลองทายกันมาได้นะครับทุกคน ถ้าใครทายถูกแสดงว่าคนนั้นโคตรเก่ง ก่อนรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน ใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แสดงว่าคนนั้นหน้าตาดีแน่ๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ถ้ากดแล้วไปรับชมกันเลย 50ลบ20เหลือ 30 แป้นซ้ายเลยครับทุกคน ต่อจังหวะ แล้วก็เล็ง เตรียม ชูด ปุ๊บ เรียบร้อย1คะแนน ต่อไป 90ลบ40เหลือ 50 แป้นขวา ชึบ เรียบร้อย2คะแนน 33บวก17เป็น 50 แป้นกลางครับทุกคน เตรียมเล็ง ชุด เรียบร้อย3คะแนน ต่อไป 12บวก8เป็น 20 แป้นซ้าย เล็งชุด เรียบร้อย4คะแนน 25บวก25เป็น 50 แป้นขวาจุดชุด เรียบร้อย5คะแนนเต็มเป็นไง อ้าวเรื่อง มีแต่เทพเท่านั้นแหละที่จะทำได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ